เร็วครับเฮ้ยเบ้
อะไรพี่ตั๊ก
เจอแล้ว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 มาเร็วเร็ว
โดนไฟ
มัดเบ้หรือว่าไอ้โจรนั่นมาที่มันมัดลุงอะ
ยัง อาจจะเป็นหมอผีก็ได้นะพี่ตั๊ก
ไม่แน่นะ
ไม่แน่นะทุกคน
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับพวกเราอีกเช่นเคยนะ ก็วันนี้เราก็ได้มากัน3คนเลยนะครับผม
ก็มีผมนะเบสคนเดินป่านะครับ
ครับผม
สวัสดีครับผมเบสพาลุยนะครับ
ครับก็ผมเองก็ฝากเข้าไปติดตามน้องเบสด้วยนะครับผมก็ชื่อช่องเบสพาลุยนะครับผม ก็วันนี้เราได้กลับมายังบึงผีโพงอีกครั้งนะเนื่องจากว่าเรามาช่วงกลางวันแล้วเราไม่เจอพ่อน้องมอส ก็วันนี้เราเนี่ย เราก็ได้กลับมาหาพ่อน้องมอสในช่วงกลางคืนทุกคน ก็
ใช่
รู้สึกว่าพ่อน้องมอสเนี่ยหายตัวไปนานมากคือเราไม่เจอพ่อน้องเนี่ยนานมากแล้ว ไม่รู้ว่าพ่อน้องเนี่ย เป็นยังไงบ้างนะเราไม่รู้อาการไม่รู้ว่าพ่อน้องเนี่ย ไม่สบายหรือว่าโดนทำร้ายอะไรหรือเปล่านี่ไม่มั่นใจนะ
ใช่ครับ
พอช่วงนี้เราเจอโจรป่าเนี่ย ไม่ได้เป็นคนในหมู่บ้านออกมารู้สึกว่าได้ทำร้ายเนี่ยพี่ชายน้องมอส ก็เลยกลัวว่าพ่อน้องมอสเนี่ยจะได้รับบาดเจ็บเลยนะก็คือ กลัวไงคือเราไม่ได้มาเราไม่ได้เจอพ่อน้องเนี่ยนานมากละ ก็นี่ก็กี่โมงนะวัน3 ทุ่มกว่าแล้วมั้ง
ใช่3 ทุ่มกว่าแล้วดึกมากแล้วนะ
วัน 3 ทุ่มกว่าละดึกมากแล้วเราก็มากันดึกๆเลยเพื่อจะมีโอกาสเจอพ่อน้องมอสนะ
ใช่
ก็โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเลยดีกว่าก็ก่อนไปรับชมคลิปนี้ผมก็ฝากคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามมาให้พวกเราด้วยนะผมโอเคพร้อมแล้วเราเข้าไปดีกว่าไป
นี่เลยนะครับใครที่เข้ามารับชมแล้วก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ตามให้ ผมเลยนะครับแล้วก็ให้พี่ตั๊กแล้วก็เพื่อนเบสด้วยนะครับผม
ก็ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอคุณละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนะครับให้ผมและพี่ตั๊กแล้วก็เพื่อนเดชด้วยนะครับ
นี่
เดี๋ยวเราเข้าไปเลยนะ
ก็เรามาค่อนข้างดึกเลยนะวันนี้
ประมาณค่อนข้างดึกประมาณ3 ทุ่มจะ4 ทุ่มแล้วทุกคน
ใช่ก็เดิน
ใช่เรามากันดึกเลย
น้ำที่บึงก็เริ่มลดแล้วนะ
เราเดินทางเข้าอีกไง
เริ่มผมว่าเริ่มลดแล้วทุกคนเพราะว่าฝนไม่ตกนะครับทุกคน
ก็รู้สึกวันนี้โอกาสที่จะเจอเยอะกว่านะเรามาดึกๆใช่
ใช่เรามากันดึกๆเลย
นี่ก็เป็นเวลา3 ทุ่มจะ4 ทุ่มแล้วทุกคน ดึกพอสมควรนะ
เอาเรื่องอยู่ เพราะเรามาตอนเช้าก็ไม่เจอนะมาตอนแบบ หัวค่ำก็ไม่เจอก็เลยมาดึกๆเลยโอกาสที่เจอสูงกว่า
เดี๋ยวเราลงไปหาดูกันแถวบึงก่อนนะไม่แน่ พอน้องมอสเนี่ยอาจจะลงมาหากินพวกกบก็ได้นะพี่ตั๊ก
ใช่
แต่ว่าเราไม่เจอแกนานแล้วนะทุกคน
ใช่เราไม่เจอนานแล้ว
จะลบเหมือนเบียดไม่ได้ มีสวรรค์นี่ โจ
เดี๋ยวเราลองไปดูข้างในนิดนึง
เป็นไร
เนี่ยเหยียบโดนนอก นอนมาได้ไงวะเนี่ยอีไปร
โมโจ เปียว
นี่เหรอ เดี๋ยวพี่ตั๊กเราเข้าไปดูข้างใน
ดูไปได้ละ
โอ้กบเพียบเลย
นี่ รั่วไป
นี่แหละ
นี่รั่วมาเรื่อยๆรั่วยางเจ๋ เดี๋ยววะ
กบเพียบเลยนะเบส ได้ยินเสียงไหมพี่ตั๊กได้ยินเสียงไหม
กบ
ตรงนี้
ไม่เครื่องมัน
มีเสียงอะไร อยู่ฝั่งโน้นป่ะอยู่ฝั่งโน้นป่ะ
ตอนนี้เดิน
ไปดูดิ
เหยียบน้ำนะทุกคน
ไปดูฝั่งนู้นเหมือนผมได้ยินเสียง
ผมได้ยินเสียง ใช่อยู่ฝั่งโน้นเนาะ
ด้านในนู้นเลยนะครับผม
ไม่แน่อาจจะอยู่นะ
ใครชนะมายี ไปเบสพี่ตั๊กมาเร็วๆระวังตัวด้วย เมื่อกี้เหมือนเราได้ยินเสียงข้างในนู้นนะ
ใช่ ไม่แน่อาจจะอยู่ก็ได้นะ เขาอาจจะหาอาหารอยู่ก็ได้ไม่แน่ ก็ไม่ใช่แค่เราไม่ใช่แค่น้องมอสที่เป็นห่วงนะพี่ FC ก็เป็นห่วงพ่อน้องมอสเลยนะ ก็หายตัว
ไม่รู้ว่าแกเนี่ยไปไหนแล้วนะ
คือหายตัวไปนานมากละ แต่จีละโออยู่ เอาอะไรเชื้อนีเออร์อะไรมาเอ้ย ครับเฮ้ยหรือว่าไอ้จำได้ปะ ครั้งล่าสุดเราเจอเขาตรงนี้ป่าวะ
จำไม่ได้พี่ตั๊กนานแล้ว
นานแล้วที่
น่าจะใช่ไหม
เนี่ย
เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นดีกว่า ตรงที่เราได้ยินเสียงเมื่อกี้
เฮ้ยหัว อุ้ย
ต้องเดินมุดเอาหน่อยนะทุกคนน้ำเยอะมาก
โจ
ผมเดินมาถึงอีกฝั่งของบึงนะครับ
โอโจ
ผมจะลงไปดูนะครับ
โอ้เลย
กูบอก เลยจะมาเอากูชาติกู
โอเลโย ออนออนละ
ดีๆนะพี่ตั๊กลื่น
โอ้ยน้ำขึ้นมาถึงนี่ดู
ดึงแขนนะ
ฮึบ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 
เดี๋ยวเราหาลึกเพื่อเจอปลานะ
มีปลาด้วยเหรอ
เรียบร้อย
มีปลาไล่อยู่ด้วยที่เราเคยมากันนะ
ไหลลงน้ำ
อะไร
เฮ้ย
อะไรวะ
ตกใจหมดเสียงกบ ไปลงมาดูดิ
น้ำลึกเด้อ
เอออยู่ ก็ได้ยินไทยนะครับ หาไม่เจอ แล้วเมื่อกี้เราได้ยินเสียงอะไรวะ
แต่เมื่อกี้ได้ยินแสงฝั่งนี้นะทุกคน
ใช่
เราหาดีๆดิ
เมื่อกี้ผมเห็นมันมีตาอะไรไม่รู้ครับเดินแสงอยู่ในป่านะ ตานี้แดงปัดเลยนะ
เราหาดูนะ เพื่อเราอาจจะเจออยู่แถวนี้ก็ได้ เราไม่ได้มานานแล้วนะ
เสียงอะไรไม่รู้
นี่ก็ดึกแล้วทุกคน
ว่าไง
อันตรายมาก
โอ้ยแล้วเบอร์เก้เนี่ย
อยู่บนต้นไม้วะ หาดูดินะมึงวันนั้นเจอเขาแม่งนอนอยู่บนต้นไม้เลย
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่า
ไปเมื่อกี้หูไม่ออกเลย
เราเดินเอาไปดูข้างในครับทุกคนต้องระวังนะ ลื่นมากเลย
โอ้
ค่อยๆเดินนะ
เดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวก็ลง
เดี๋ยวเราไปดูท่านนี้ก่อนนะทุกคนว่า
ไปดัมเม่เฮาวะ เดี๋ยว
เดี๋ยวลองไปดูฝั่งนู้นก่อนนะ
ลงนะเบส
เดี๋ยวลองไปดูก่อนนะ
ดูว่าไง
ไปดูไปกันเลย
เดี๋ยวผม
ลงไปดูไง
ไหนเก่าจังเลย
ดูข้างในหน่อยนะ
ตรงนี้มันรกมากเลยพี่
ลบดีดิ
อย่าห่างอยู่ไกลมากแล้วมั้ง ช่วงนี้แม่งมีโจรออกอันนี้ด้วย ออกขโมยของด้วย
ตามมาทางนี้
เบส
เบส มาฝั่งนี้เหรอ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกัน
โอ้ยรกมากเลยวะ โอ้
ฝนตกเหรอ
เหมือนตกปล่อยๆ
แต่ตอนนี้ก็ฝนตกนะครับทุกคน
ฝนตกเฉย
ฝนตกบ่อยๆด้วย
ฝนมันตกนะครับ
ฝนตกเฉยเลยพี่ตั๊ก
แปลกมากเลยอยู่ก็ตก
เออแปลกมากเลยนะเบสอยู่ฝนก็ตกอ่ะ
ไม่เคยอากาศไม่เคยเป็นแบบนี้นะทุกคน
พอตอนนี้มันหนาวแล้วไง
ใช่
แต่ว่าจะเกิดจากอาถรรพ์อะไรบางอย่างแน่นอน
โอ้ช่วงนี้เป็นช่วงหนาวแล้วนะ
ใช่เริ่มหนาว
ช่วงนี้เป็นช่วงหนาวนะครับฝนจะไม่ลงฤดูนะครับทุกคน
อยู่ๆฝนตกเฉยเลยว่ะเบส
เกิดอะไรขึ้นวะ
นี่นะทุกคนฝนตกนะ
มันจะเกิดจาก อาถรรพ์อะไรทุกอย่างนี่แหละ
เฮ้ยตกแรงจริงนะมันไม่ใช่มาเบาเนี่ย
นี่ทุกคนฝนตกเฉยเลย
คนดู
ฝนตกแรงมากทุกคน
โหอะไรวะ
เฮ้ยโอ้โห
เราจะออกจากป่าทันไหมเนี่ย
ออกมาทางต้องอยู่ในป่าก่อนนะต้องหลบฝนในป่าก่อนนะ
หลบฝนในป่ากันนะเบส ที่ตัวไม้ใหญ่เราไม่คิดว่าฝนจะตกเลยนะทุกคนฝนตกเฉยเลย
เดี๋ยว ถ้าต่อไม้ใหญ่ลบนะทุกคนตอนนี้ฝนเริ่มตกแรงนะ
เดี๋ยวก็ดูนะ
เชื่อเหวียงไม่ช่วง เฮ้ยตกเฉย ไม่ตกน้อยตกเยอะนะ
แดงแล้วนะทุกคน
มาเถอะเดี๋ยวพี่ตาเรารีบหาถ้าไม่เจอพอน้องมอสเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องกลับแล้วเพราะว่าตอนนี้ฝนเริ่มมาแล้วนะทุกคน
ใช่ ครับ
ก็เดี๋ยว เราไปเดินหาพ่อน้องมอสนะว่าถ้าเราไม่เจอเราก็จะเดินทางออกจากป่านะทุกคนเพราะฝนเริ่มตกแรง
ทางนี้มันรกพี่ตั๊ก
ตรงไหน
อย่าไปข้างล่าง
ต้องเดินก็ไม่เห็นเหมือนครับป่ารกมาก
โอ้ ลกจัดเลยวะ
ไปดูตรงที่เดิมไหม เดี๋ยวผมจะพาท่านไปเดินดู
พี่ตั๊ก
ฮะ
ที่เดิม
อะไร
เพราะผมไม่ชัด
ตอนนี้จะรอพี่ตั๊กเขาก่อนนะ
อะไรทุกคนไป
เดี๋ยวเราไปดูที่ตรงที่ว่าเจอเข้า นอนต้นไม้นะเพื่อน
ฝนนี้ตกเฉยเลยนะทุกคน
อืม
ผมก็ต้อง
ไปถ้าไม่มาก็ถ้าไม่มาไม่เจอก็ต้องบอกน้องมอสว่า
ตาม
เขาเราจะเปลี่ยนที่อยู่นะ
เจอ เพราะห้องน้ำมอนนอนอยู่นะครับ
พ่อจะย้ายที่ไปแล้วนะ แต่พอเราไปเรามาเจอพ่อน้องมอสนอนบนต้นไม้
เราจะไปทางไหนต่อดี
ไปดูข้างในกัน
ไปดูข้างในดีกว่า
อีกสักแป๊บนึงนะเบส
ไป
ตัดมัน
แต่ตรงเนี้ยไม่รู้เคย ไม่มั่นใจนะ มันมีคนทำพิธีสักอย่าง
ข้างในเนี่ย
แล้วก็ตอนมาแรกคือ
นี่นะพี่ตั๊ก
แต่ว่าไอ้ตอนเช้าเรามาคือมาตอนนั้นมาพาอังเปาเป็นหมานะ หมาที่เลี้ยงไว้นะ
พามา
ก็คือเหมือนว่าอังเปาเนี่ยอยู่วิ่งเข้ามาในป่านี่นะ เหมือนรู้สึกว่าได้ว่ามีอะไรบางอย่างอยู่อ่ะ
อืม
เริ่มมืดว่ะ
ใช่ไหมป่ะ
ไม่รู้ว่ากลับวะ
ไม่ใช่ละ
เริ่มมืดที่
กลางคืนนี้งงเลยนะทุกคน
ฝนตก ดู
หัวป่ามันเหมือนกันนะ
จะกลับเลยปะ
ฝนลงเม็ดด้วยนะทุกคน
เร็วกลับเฮ้ยเบ้
อะไรพี่ตั๊ก
เจอแล้ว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 มาเร็วเร็ว
โดนสายสิญจน์มัดนะทุกคน
เออใช่เนี่ย เขาโดนไส้สินมาดูพี่ตั๊ก โอ้เราไม่เจอตั้งนานนะเขาเข้าไปอยู่ในหมู่บ้านเปล่าวะเขาไปช่วยแก่ดิพี่ตั๊ก เดี๋ยวเพลินนะแน่ แล้วเจอนั่นแหละ โอ้ทุกคนเขาบอกว่าเขาโดนมัดไอ้เบสมี ไฟแซ็กไหม
มีในกระเป๋าเนี่ยเพื่อน ในกระเป๋ากางเกงเป้ากางเกง
จุดโอ้ดึงไม่ได้นะ
ต้องเอาไปเช็คจุดนะครับทุกคน
เดี๋ยวพี่ตั๊ก ไม่ทางไม่ทางไม่ทาง มองขึ้นเดี๋ยวแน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 วเนี่ย เรื่องครับ หนึ่งเบอร์นั่นแหละ
มามา
ลีน้ำลูกเขาลีพี่ทักพาลุงเขาไป ในนู้นก็ฝนตกนะตอนนี้
ออกจากตรงนี้ออกจากตรงนี้ก่อนพูดกันเลย
แต่ตอนนี้สติลุงเขานี่ยังได้อยู่นะ มันยังไม่ได้ช่วยนะ
ไปรีนะน่าจะเพอ พาเขาหลบฝนก่อน เฮ้ยมันนอนอยู่ตรงนี้ไหม
เอารองเท้ามาเลยนะ
แล้วแขวสักทีมันมัดลงมา
นี่ พาลุงเขาไปข้างในนู้นโอ้เจอแล้วนะทุกคนเราเจอพ่อน้องมอแล้ว
โอ้ดีใจเลยไม่รู้ว่าหายไปไหนมาตั้งนาน
น่าจะดีใจมากเลยนะ
น้องมอสรู้
เราไม่เจอพ่อน้องมอสนานนะ
เชื่อ
ใช่
ก็เจอเขากำลัง
ผมว่าแล้วทุกคนตอนดึกๆเนี่ยเราต้องมากันนะพี่ตั๊ก
ใช่
โดนสายสิญจน์นะสายสิญจน์มัดนะ ผมไม่รู้นะว่าเป็นใครครับทุกคน
ใครเขาทำวะ น้องมอสน่าจะดีใจมากนะเจอพ่อแล้ว
โอ้ยสูงเนี่ยแหละแบ๊ะ
แม่ เอาเจอชี้หน่อย
เห็นหน้าขึ้น
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
เห็นหน้าขึ้น
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวนอนทิ้ง
วันนี้ตกแรงๆทุกผมว่าดูดิ
โอ้ฝนมันตกว่ะ
ฝนตกด้วยนะแล้วก็เจอพ่อน้องมอสด้วยนะทุกคน
น้ำทิ้งนะทุกคน
เบิร์ดนี่แหละ เบิร์ดไหนมึงจ่อ
ฮะเขาว่ามีคนมามัด
มีคนมามัดอะพี่ตั๊ก
เอาสิมัดลุงนะ
เอาเก็บเลยแหละ
ชิบหาย เขาบอกโดนใคร
โดนทำร้ายพี่ตั๊ก
ไม่รู้ทำร้ายนะแล้วก็โดนเอาสายสิญจน์เนี่ยมัดตัวนะ เบ้
เออ
ว่าน่าจะเป็น
ก็เดินก็เดินมาเนยาก็มาเนเลี้ยวเขาแหละ
โอ้มา อ๋อเขาบอกเขา
โอ้ทุกคนเขาบอกว่าเขาอยู่ในป่าลึกเลยนะ
ใช่เขาไม่ค่อยสบายด้วยนะเขาบอก เขาไม่ค่อยสบายด้วยนะ
ทุกคนดูดิฝนตกเฉยเลยนะ เจอพ่อน้องมอสปุ๊บฝนตกเลยนะ
ใช่
น้องมามีเอามาเท่ว่ะ
เรืออ้อยกูม่วงมา เขาบอกยังไม่กินเลยนะกินพวกหอยอะไรนิดหน่อย
Tao
เออ
ฝนก็ตกแรงนะทุกคน
อ๋อไปไปเลย
เขาหากินอะไรกินได้เขาก็กินนะเขาบอก
ใช่
เออ
คนโดนมัดเบี้ยหรือว่าไอ้โจรนั่นมาที่มันมัดลุงอะ
อาจจะเป็นหมอผีก็ได้นะพี่ตั๊ก
ไม่แน่นะ
ไม่แน่นะทุกคน
เพราะไม่น่ามีใครทำลุงได้ขนาดนี้นะ
เออ
คนธรรมดาไม่น่าทำลุงได้ขนาดนี้
ใช่
ทำไมแล้วมันใครวะ นี่ จริงเราเจอพ่อน้องก็เป็นเรื่องดีแต่ว่าตอนเนี้ย
ฝนตก
ใครเป็นคนมามัดนี่แหละ
ใช่ทุกคน โหตอนนี้น่ากลัวมากนะในป่านี่คือน่ากลัวจริงๆนะในป่าเนี่ย
มีคนมามัดเข้าใช่ไหม
ใช่
มีคนมามัด
ไม่กล้ามาคนเดียวแล้วนะพี่ตั๊ก
ประเด็นคือใครเป็นคนมัดนี่แหละประเด็นนะ เอาแล้วไง
โอ้ยตอนนี้
วันนี้ป่ามีคนอื่นอยู่อีกวะ
เออ
ผมว่าต้องมีหม้อพี่แน่เลยทุกคน
ระวังนะมันอาจจะซุ่มดูเราอยู่แถวนี้ก็ได้
ถ้าไม่ใช่หม้อพี่ก็อาจจะเป็น ไม่ใช่คนนะ
เอาประมาณเนินน่องเกิดใต้น้ำนั่นนะธนาไม่ใช่เกิน ฮะ ทางไหน
อะไรวะ
เขาพี่ตั๊กเขาไล่เราอะ
ไม่เลย มันโจ้
เบอร์นั่นแหละ
ทำไมเขาไล่เราอะ
เขาไล่เรากลับแล้วทุกคน
โอ้เขาไล่เราเขาไม่ขอบคุณเราเลยเว้ย
กูคุณนาเน กูคุณนาเน โอ้ทั้งอย่างราคาอ่ะยังไม่ได้กูนะพูดนะแกเอาขึ้นเนอะ เขาบอกว่าให้รออยู่นี่นะพรุ่งเนี้ย ให้
เราจะมา
ใช้เด็ก
เออ
เออแกมายังไม่ได้ช่วยนะเอาหมีเด็ก
อ๋อเขา ขอข้าวไว้นะ
ใช่ทุกคน
ก็จะพาพรุ่งนี้พาน้องมอสมาหา
ใช่ครับผม
ลุงคุณลุงนะแล้วก็เดี๋ยวจะเอาข้าวมาให้ด้วย
เอามาจะเอามีอ่ะ
อืม
เตาเอามี
โอ
ไอ้ก็
เดี๋ยวยังมาเพื่อนดังไม่เอาพระ
เค
แต่ช่วงนี้
ทุกคนนี้เดี๋ยวผมจะให้ไปใช้ลูกหนึ่งนะ
ลุงเขา
แบนนลีชนะนัมเบอร์บาเพอร์ซาบคุณนะ
ก็โอ้โหเบ
ใช่ให้ไปใช้ลูกหนึ่งละ
你们谈了啊？
เออ
你们谈了，谈一弄。
กูคนนั้นยังมาเกกูจานนะท่านก็นั่นก็ใจอ่ะ มาเกกูนะพูไปพี่ตั๊ก
ไอ้ช่วยลูกเยอะ ลูกเยอะป่ะ
ลุงเขาให้เรากลับบ้านนะครับทุกคน
โอ้โหโคตรดีใจเราเจอลุงแล้วนะ
ใช่ทุกคน
ก็เราก็มาเจอพ่อของน้องมอสแล้วนะทุกคน
แต่ว่า
ก็ถือว่าภารกิจวันนี้สำเร็จนะทุกคน
แต่เรื่องใหญ่ก็คือใครได้เป็นคนมัดพ่อน้องมอสคือ
ใช่เราก็ไม่รู้นะ
มันต้องมีคน อื่นอยู่ในป่านี้ครับเบ้
ไม่ใช่แค่ นี่นะทุกคนอาจจะมีโจรป่าก็ได้
มันไม่ใช่มีแค่พ่อหรือว่าพี่น้องนะ
เป็น หม้อพี่มาจากไอ้นี่เปล่า
ลูกนายเบสไทยเทีย
พม่าเปล่า
อ๋อ
เดี๋ยวคุยกัน ให้ทุกคน
ก็ได้ช่วยอ่ะก็ได้ช่วยอ่ะ
เดี๋ยว ทุกคนเดี๋ยวเรารีบกลับกันเลยดีกว่านะเพราะว่า
เดี๋ยว
ฝนเนี่ยเริ่มตกแรงแล้วนะครับ
ทุกคนก็จะเดินทางกลับบ้านกันแล้วครับทุกคนเพราะว่าฝนก็เริ่มตกแรงแล้วนะ
ใช่
แล้วก็อะไรนะเบส
ฝนมัน ตกแรงจัดเลยทุกคนเริ่มตกมาปล่อยๆแล้ว
แล้วก็
ทุกคนดูดิ
ได้บอกเขาว่าพรุ่งนี้เนี่ยให้อยู่นี่นะครับผม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเนี่ยจะนำอาหารมาให้คุณลุงนะบอกให้คุณลุงเนี่ยรออยู่ที่เดิมนะคุณเราจะนำอาหารมาให้คุณลุงแล้วก็เดี๋ยวผมน่าจะพาน้องมอสเนี่ยมาหาพ่อด้วยน้องมอสน่าจะดีใจมากเลยนะทุกคน ก็เจอพ่อน้องแล้วหลังจากที่พ่อน้องเนี่ยหายไปนานมากเลย โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะ เบไปนู่นละสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ผมก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ นี่ตามมาให้เราด้วยนะครับผม ไปไปฝนตกมากทุกคน